ครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายมัธยัสถ์ ตุลาธนานันท์ม.6/11 เลขที่15นะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้าจะมานำเสนอคุณครูทุกคนนะครับ ก็คือผมจะเกริ่นก่อนนะ ก็คือว่า ถ้าอย่างพูดถึงคนเราเนี่ย ก็อยากจะมีเสื้อผ้าที่เรียบๆ ใส่ออกไปทำงาน ใส่ออกไปทำกิจกรรม ใส่ออกไป เรียนใช่ไหมครับ ใช่ผมก็เป็นฮะ คือถ้าคุณครู ไปทำงานแล้วเสื้อผ้าคุณครูไม่เรียบล่ะ ครูก็จะโดนเพื่อนร่วมงานล้อได้ว่า เนี่ยนะ เธอทำไมเธอถึง ไม่ยอมรีดผ้าหรอทำไมเธอไม่รีดผ้าฮะ นี่ดูเสื้อผ้าฉันเสื้อผ้าฉันเรียบเลย เขาอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เสื้อผ้าเขามันเรียบนะครับ คือผมเนี่ย ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยเรียบและรีดง่ายมากครับ ก็คือเราจะมาพูดถึงตัวนี้นะฮะ ไฟไลน์เนี่ยเป็นน้ำยารีดผ้า เป็นแบรนด์หนึ่งที่ พูดได้ว่ามันดีนะฮะ มันตอบโจทย์สำหรับ ถ้ายกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยแม่นะคุณแม่นะฮะ จะชอบ ใช้มารีดผ้ากองเบ้อเร่อนะฮะ บางทีเราไปทำกิจกรรมนู้นนี่นั่นมาทั้งวัน เราไปทำอะไรมาทั้งวันแล้วกลับมา รีดผ้ากองใหญ่เราก็ไม่ไหวแล้วเห็นไหมคือเราอาจจะไม่มีเวลามากพอนะฮะถ้าเราใช้ น้ำยารีดผ้าตัวเนี้ย เสื้อผ้ากองใหญ่แค่ไหนเราอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง ถ้าเราใช้ตัวเนี้ย เราอาจจะลดจากชั่วโมงหนึ่งอะมาเหลือแค่20นาทีเท่านั้นนะฮะ ซึ่งมันรีดง่ายมากครับ แค่ นี่ฮะ แค่เราฉีด ฉีดไปใช่ไหมฮะ แล้วตามด้วยเตารีดครับ เตารีดรีด พอเตารีดรีดแล้ว มัน ง่ายไปหมดนะฮะ มันสะดวกและที่สำคัญนะฮะ เสื้อผ้าเรียบหอม ยาวนานทั้งวันนะฮะ คุณจะไม่โดนเพื่อนร่วมงานล้อด้วยนะฮะ อย่างผมเนี่ยก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่เคยโดนเพื่อนล้อว่าไม่รีดผ้าเรียบเลย แถมมีสาวๆนะครับ แบบ บอกด้วยนะว่าผ้าผมน่ะ หอมมากเลยนะออมใช้ น้ำยารีดผ้าอะไรหรอ ก็บอกว่าออมใช้ไฟไลน์นะ มันดีอะฮะ มันตอบโจทย์สำหรับคนมีเวลาน้อย และมันสะดวก มันรีดง่าย มันประหยัดเวลาด้วยครับ และที่สำคัญนะฮะ ซื้อกับผมตอนนี้นะ ไฟไลน์สีอะไรก็ได้นะครับ 1 แถม 1 ไปเลยนะฮะ โปรโมชั่นมีแค่วันนี้วันเดียวนะครับ ซื้อ 1 แถม 1 ฟรีไปเลยฮะ ในราคาย่อมเยาครับ ราคาเป็นกันเองนะฮะ ก็ขอให้คุณครูเก็บไปพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ